ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าครับที่ต้องบอกเลยว่าโดนแล้วโดนจริงๆพนมเปญส่อแตกครับเพราะตอนนี้ชาวเขมรกว่า สองพัน คนเนี่ยแห่ประท้วงอดอยากขณะเดียวกันครับฮุนเซนเองก็ออกมาคลั่งแล้วคลั่งอีกล่าสุดเนี่ยมีการออกมาโพสต์แถลงการว่ายังไงก็ไม่ยอมเสียดินแดนจากการใช้กำลังของฝั่งไทยเราพร้อมกับอวสานเขมรอีกรอบหนึ่งครับทัพเรือไทยเราเนี่ยแฉจุดตายกับการซุกคลังแสงที่เรียกได้ว่าอาจจะโดนเวทีโลกเนี่ยประนามยับเยินบวกกับพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมครับที่ฮุนเซนเนี่ยยังอยากได้ยังไม่ยอมบอกว่ายังเป็นพื้นที่พิพาทอยู่ไม่ใช่ฝั่งไทยเราแต่อย่างใดโอ้โหแต่ละเรื่องราวฮุนเซนก็พูดมาได้นะครับตอนนี้เริ่มที่จะมีการมายั่วยุไทยเราอีกรอบหนึ่งกับการแถลงการต่างๆนานาซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าฮุนเซนคลั่งและก็ยังห้าวไม่เลิกนะครับพูดแบบนี้เนี่ยตามแนวชายแดนจะสงบสุขได้อย่างไรครับกับการโพสต์ออกมาล่าสุดของผู้นำเขมรอย่างฮุนเซนที่เดี๋ยวมาบอกว่าเป็นวันแห่งชัยชนะในการครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีของกัมพูชาครับแล้วยังมีการพาดพิงถึงไทยเราด้วยบอกว่าไทยเราเนี่ยได้เริ่มสงครามรุกรานอย่างโหดร้ายกับชาวกัมพูชาตามแนวชายแดนภายใต้ข้ออ้างในการปกป้องความมั่นคงและก็อธิปไตยของตัวเองแต่ว่าเป็นการโจมตีอย่างหนักต่อกำลังฝั่งกัมพูชาและก็มีการใช้อาวุธสมัยใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทางทะเลและก็ทางอากาศซึ่งฮุนเซนเนี่ยเหมือนจะบีบให้ตัวเองเป็นเหยื่อนะครับบอกว่ากองทัพกัมพูชาก็มีการใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองอย่างเด็ดขาดซึ่งรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยได้ใช้ความอดทนอดกลั้นครับพยายามแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนกับประเทศไทยอย่างสันติและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเสมอมาแต่ว่าฝ่ายในเราครับเขมรบอกว่ากลับกลายเป็นขยายการโจมตีและก็ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงดังกล่าวคือจริงๆฮุนเซนเนี่ยโพสต์ยาวกว่านี้เยอะมากนะครับโดยหลักๆที่โพสต์มาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการประกาศชัยชนะนะกับโอกาสครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีในห้วงของเขมรแดงแต่ใช้เวทีนี้เนี่ยมาผูกกับเรื่องประวัติศาสตร์สถานการณ์แนวชายแดนไทยของเรานะครับจริงๆอยากจะพูดถึงเวทีเขมรแดงแหละสำหรับฮุนเซนแต่ว่าเอายังไงก็ขอพาดพิงถึงไทยเราหน่อยบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มต้นการรุกรานทางทหารนะครับต่ออธิปไตยและก็บูรณภาพแห่งดินแดนซึ่งก็ยังมีการเน้นย้ำว่ากัมพูชาจะไม่ยอมอ่อนข้อในเรื่องของดินแดนและก็ศักดิ์ศรีของชาติแม้ว่าจะเดินหน้าสู่สันติภาพแล้วก็ตามรวมไปถึงยังมีการขอบคุณนะครับทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีนและก็อาเซียนที่มีบทบาทในการเข้าข้างเขมรบวกกับตอนท้ายเนี่ยก็มีการปลุกกระแสความรักชาติและก็ความสามัคคีครับเรียกร้องให้ชาวเขมรนั้นหนุนรัฐบาลและก็กองทัพอย่างถึงที่สุดคือมันยังมีอีกข้อมูลหนึ่งจากฝั่งเขมรนะครับที่ดูเหมือนจะยังไม่ยอมเกี่ยวกับเรื่องของปราสาทตาเมืองธมนะบอกว่าไทยเราไม่สามารถครอบครองได้และก็ไม่สามารถอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่นั้นได้เพราะยังอยู่ในสถานะพื้นที่พิพาทเอาไว้อยู่พิพาทได้ยังไงครับเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่บูรณะขึ้นมาแต่ก่อนเนี่ยปราสาทตาเมืองธมแทบจะไม่ได้มีอะไรเป็นตัวปราสาทเลยนะครับเราก็มีการบูรณะแต่เขมรอยู่ดีๆครับเราบูรณะแบบสวยงามก็อยากจะมาได้ของเราซะอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับพอให้เข้ามาร่วมชมด้วยกันเนี่ยกลายเป็นว่าอยากจะยึดเป็นของตัวเองซึ่งณขณะนี้สถานการณ์ล่าสุดบริเวณปราสาทตาเมืองธมครับไทยเราก็ ยังรักษาเอาไว้ได้นะครับและก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะอาจจะเสียหายบ้างเพียงเล็กน้อยกับช่วงที่เขมรเนี่ยยิงถล่มเข้ามาในห้องของการสู้รบและก็จะพยายามขึ้นมายึดปราสาทตาเมืองธมเอาไว้ให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ทางกองทัพของเราครับก็สั่งวางกำลังครับอุดรอบตัวปราสาทตาเมืองธมเลยเพื่อที่จะควบคุมพื้นที่เนี่ยให้ได้เบ็ดเสร็จและก็สถาปนาความมั่นคงเอาไว้ให้ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราส่วนอีกเรื่องราวนึงครับต้องบอกเลยว่าฮุนเซนไมเกรนขึ้นอีกแล้วเพราะล่าสุดเดือดถึงถนนหลวงเขมรเลยเนื่องจากแรงงานกัมพูชาครับลุกฮือปิดทางหลวงหมายเลขสามหลังจากถูกนายจ้างชาวจีนเนี่ยดูหมิ่นศักดิ์ศรีโอ้โหตอนนี้เกิดเหตุแรงงานชายหญิงกัมพูชากว่า สองพัน คนครับมีการรวมตัวชุมนุมปิดการจราจรบนถนนหมายเลขสามเพื่อที่จะแสดงความไม่พอใจหลังจากมีรายงานว่าเนี่ยนายจ้างชาวจีนครับใช้ถ้อยคำดูหมิ่นเหยียดหยามกล่าวหาว่าคนกัมพูชาโง่จนสร้างความโกรธแค้นและก็กระทบศักดิ์ศรีแรงงานอย่างรุนแรงเลยของเขมรนะครับรวมไปถึงไม่จ่ายเงินเดือนพวกเขาเนี่ยน่าจะมาสามเดือนแล้วเพราะนายทุนชาวจีนเองก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันครับกับเศรษฐกิจของเขมรที่ย่ำแย่เหลือเกินในตอนนี้อาจจะพังทั้งระบบเลยก็ได้ซึ่งการชุมนุมดังกล่าวเนี่ยมันส่งผลให้การจราจรครับติดเป็นวงกว้างมากๆนะครับท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยชาวเขมรเลยหรือไงครับที่ประท้วงก่อนหน้านี้คือมันมีข้อมูลออกมาเยอะมากนะครับคือหัวหน้าชาวจีนเนี่ยก็มีการวิจารณ์หมิ่นแรงงานชาวกัมพูชาและก็ไม่ยอมปิดให้เป็นวันหยุดพักกับชาวเขมรเนื่องจากวันที่เจ็ดวันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นวันแห่งชัยชนะของเขมรด้วยหรือเปล่าแต่ว่านายจ้างชาวจีนเนี่ยไม่ยอมให้หยุดนะครับก็เลยมีการประท้วงขึ้นมาบวกกับการจ่ายเงินเดือนบวกกับเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันคงจะถึงทางตันแล้วกับเขมรเองซึ่งถามว่ามันสะท้อนอะไรกับฮุนเซนไหมก็สะท้อนแบบเต็มๆนะครับเพราะอำนาจตระกูลฮุนเนี่ยเริ่มสั่นคลอนแล้วก็ได้เมื่อเขมรเข้าใกล้ภาวะที่อาจจะมีความย่ำแย่ทุกทางเลยปัญหารุมล้อมนะครับแนวชายแดนก็เสียเปรียบไทยเราเยอะมากเรื่องการเมืองเองก็จะมีกลุ่มที่โค่นล้มฮุนเซนและก็เริ่มจะหาความจริงกับตระกูลฮุนซักทีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพัฒนาอะไรให้กับประเทศเขมรบ้างจริงๆนะครับนอกจากว่าก่อวอร์ดชาตินิยมขึ้นมาอย่างเดียวแต่การก่อวอร์ดรอบนี้มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนเดิมด้วยไทยเราเอาจริงไทยเราถล่มแบบยับยับมันก็เลยส่งผลให้กระทบกับฮุนเซนเยอะมากๆนะครับเอาเรามาตามกันต่ออีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงทัพไทยของเราเนี่ยที่มีการแฉเขมรบ้างกับหลักฐานคาตาเลยที่กัมพูชานั้นถึงกับยอมรับและก็ปฏิเสธไม่ออกเกี่ยวกับคลังแสงที่เรายึดได้ครับบวกกับทุ่นระเบิดดัดแปลงกระสุนปืนใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนโดยก็เป็นกองทัพเรือเองนะครับที่มีการชี้แจงออกมากับกรณีที่กระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาครับก่อนหน้านี้ก็มีการออกแถลงการออกมาปฏิเสธการรายงานข่าวของสื่อมวลชนไทยเรานะบอกว่าเราเนี่ยไปยึดพื้นที่ยึดดินแดนของเขมรซึ่งก็มีการเข้าเคลียร์บริเวณพื้นที่คาสิโนธรรมดานะครับที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเคยใช้เป็นฐานที่มั่นแล้วหน่วยนาวิกของเราครับก็มีการตรวจยึดอาวุธของฝ่ายกัมพูชาได้จำนวนมากจากคลังแสงที่กัมพูชาเนี่ยอ้างว่าเป็นของหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนของตนเป็นที่น่าตกใจมากก็คือทุ่นระเบิดที่มีการดัดแปลงจากทุ่นระเบิดรถถังครับและก็ดัดแปลงจากกระสุนปืนใหญ่จำนวนหนึ่งอยู่ในลักษณะที่จุดชนวนด้วยกระแสไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่เข้าข่ายต้องห้ามตามพันธกรณี ระหว่างประเทศโดยเฉพาะอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยว่าด้วยการห้ามใช้สะสมผลิตและก็ถ่ายโอนทุ่นระเบิดที่จะเป็นอันตรายต่อบุคคลแล้วสิ่งที่มันโบ๊ะแตกที่สุดนะครับกองทัพเรือเนี่ยก็บอกว่าทางการของเขมรเองครับออกมายืนยันผ่านแถลงการว่าคลังอาวุธดังกล่าวเป็นของฝ่ายกัมพูชาเองซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับพยานหลักฐานและก็ภาพถ่ายสำคัญกับข้อมูลที่ไทยเราเนี่ยรวบรวมเอาไว้จากพื้นที่แล้วมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับถึงการครอบครองและก็การกระทำที่ละเมิดพันธกรณีเกี่ยวกับอนุสัญญาต่างๆที่ไม่อาจปฏิเสธได้แล้วทางกองทัพเรือครับก็บอกว่าขอให้เขมรเนี่ยปฏิบัติตัวเป็นภาคีอย่างเคร่งครัดและก็ยุติการบิดเบือนข้อเท็จจริงสักทีหนึ่งและก็ร่วมกันสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการแก้ปัญหาแนวชายแดนด้วยสันติวิธีอย่างแท้จริงเป็นการอัปเดตออกมานะครับคือเรามีหลักฐานแบบหลายอย่างมากที่จะไปโชว์ออตตาวาไปโชว์ให้เวทีโลกดูก็ไม่แปลกใจเลยที่เขมรเนี่ยฟ้องร้อง ยู เอ็น ไปยังไงก็ไม่มีใครสนใจจริงๆนะครับเนื่องจากเขาก็รู้แหละว่ามันโกหกมันแบบกะล่อนปิ้นป้อนสุดท้ายไทยเรามีหลักฐานทุกอย่างทุกประการแต่อันนี้เนี่ยน่าจะหนักสุดนะครับเพราะว่ามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดทั้งบุคคลทั้งดัดแปลงและก็แสวงเครื่องเนี่ยที่เป็นอันตรายมากๆต่อทหารไทยเราส่วนอีกกรณีหนึ่งครับพูดถึงโซนกองทัพเรือกันแล้วเนี่ยมาพูดถึงเขื่อนดักตะกอนของเขมรกันบ้างที่ล่าสุดนั้นบริเวณชายแดนตราดและก็เกาะกงครับมีคลิปจากทางฝั่งกัมพูชาว่าใช้รถแบ็คโฮเนี่ยขุดต่อจากแนวเขตเดิมที่ขุดไปก่อนหน้านี้แต่กลับกันทันทีครับกลายเป็นว่าทิศทางการขุดเนี่ยรอบนี้ขุดเข้ามามุ่งหน้าเข้าหาฝั่งแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัดขาดไปเลยซึ่งก็เหมือนจะสร้างเป็นเกาะหรือเปล่าสำหรับเขมรคือเหลี่ยมจัดมากๆนะครับคือเราบอกให้ขุดเขมรก็เหมือนจะไปเซาะร่องนิดนึงแล้วให้ร่องตรงนั้นเนี่ยมันขาดซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะไล่เรียงมากับเข้าหาฝั่งมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันก็ยังเหลือเกาะอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่รู้เขมรจะเอาไว้ทำอะไรคือเหลี่ยมจัดจริงๆนะครับเรื่องนี้ก็ต้องตามต่อว่ากองทัพเรือเนี่ยจะมีมาตรการอะไรไปกดดันให้เขมรขุดส่วนที่เหลือหรือเปล่าต้องทำใจไว้ก่อนเลยครับเขมรก็จะอ้างว่ามันขุดไม่ได้เพราะว่ารถเนี่ยวิ่งไปไม่ได้แล้วเนื่องจากทางขาดคือเหลี่ยมจัดเหลี่ยมแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงกับฝั่งของเขมรเองแต่ที่สรุปได้ก็คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจุดยืนชัดเจนแน่วแน่ที่เขมรพยายามแถลงการออกมาเนี่ยก็คือไม่ยอมรับเขตแดนที่ไทยเราใช้กำลังและก็อยากจะพยายามให้พลเรือนของตัวเองเนี่ยกลับเข้าพื้นที่ต่อได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนตอนนี้เหมือนจะมีรายงานว่าเราสามารถยึดพื้นที่เพิ่มได้เนี่ยกับเนินสี่ร้อยนะครับที่เขมรถอยร่นออกไปเนื่องจากจุดนั้นเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงมากเกินไปเนินสี่ร้อยเนี่ยอยู่ใกล้กับพื้นที่เขาสัตตโสมด้วยและยังมีอีกหลายต่อหลายพื้นที่นะครับอย่างเช่นโอซาเมตเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นเมืองร้างของฝั่งเขมรเพราะว่าขาดน้ำขาดไฟขาดระบบสาธารณูปโภคเนี่ยอัมพาตตั้งแต่การสู้รบทำให้ตอนนี้คนเขมรครับเดือดร้อนแล้วก็บางคนเนี่ยต้องออกจากพื้นที่เพราะไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้เพราะว่ามันต่อมาจากฝั่งไทยเรานี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียงสี่สิบเก้าประหยัดมากกว่า เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวฮุนเซนตอนนี้ถ้าเกิดผมเป็นฮุนเซนนะอาจจะกุมขมับเลยก็ได้แต่ว่าฮุนเซนคงไม่กุมขมับนะครับเพราะว่าเขามีชีวิตที่สบายใจอยู่แล้วทำอะไรก็ได้แต่คนเขมรเนี่ยแหละที่มีการประท้วงกันออกมาคนที่อยู่แนวชายแดนก็เริ่มที่จะไม่ไหวแล้วก็ตั้งคำถามมากขึ้นเหมือนกันนะครับคงต้องรออัปเดตกันหลังจากนี้ว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นไปอย่างไรแต่ผมก็ยังย้ำคำเดิมว่าจะไปไว้ใจเขมรไม่ได้